ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นของคนโสดนะคะ จะโสดสนิท จะโสดมานานแล้ว โสดมีคนคุยนะคะ ขอให้โสดแล้วกันนะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ กวางปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะนะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าเรื่องราวของคุณเป็นยังไงบ้าง ผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรค่ะ อ่ะ ใบแรกนะคะ อืม เป็นไพ่ The Moon นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับค่ะ เออ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบที่เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ รู้สึกว่าไม่มีอนาคต ก็เลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อืม แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญค่ะ อืม เมื่อเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามนะคะ เออ มันก็ทำให้เราในตอนนี้ค่ะ เป็นคนที่เก็บตัวค่ะ อืม อยู่กับบ้านนะคะ นะ หรือแบบไม่ค่อยออกสังคม ไม่ค่อยไปเจอเพื่อนเจอฝูงนะคะ แต่ว่าบางทีก็มีแบบในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือออกไปกับเพื่อนนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้สนใจใครเลย เออ นะ เออ พยายามอยู่ใน safe zone ของตัวเองค่ะ ไม่กล้าที่จะกระโดดออกจาก safe zone นะคะ กลัวว่าพอกระโดดออกไปแล้วจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค เจอความสัมพันธ์ที่แบบ โอ๊ย คุยกันเป็นชาติยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ อืม หรือบางทีอะค่ะ คุณอาจจะไปเจอความรักที่แบบ อืม มีเรื่องของการหึงหวงอะไรแบบนี้ค่ะ เออ นะ เขาอาจจะหึงคุณมากตามคุณมากจนคุณรำคาญก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่ เก้าเหรียญค่ะ นอกจากที่จะ อยู่ใน safe zone แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระด้วยค่ะในตอนนี้นะคะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยมุมมองความรักในตอนนี้ของคุณเนี่ยค่ะ กวางคิดว่าเหมือนความรักไม่จำเป็นเลย เออ เหมือนความรักไม่จำเป็นเลย ในเรื่องของการงานการเงินนี่สิ มันจำเป็นมากกว่า มันสำคัญมากกว่า มันเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีเงินนะ เออ อะไรอะไรมันก็ลำบาก อะไรอะไรมันก็ยากนะคะ เพราะนี่มันเป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไอ้ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกน้อย ดอกไม้ตรงเนี้ย มันคือเหรียญ มันคือเหรียญนะคะ มันคือเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้ค่ะ คุณโฟกัสในการหาเงินมากกว่า หรือบางทีในชีวิตตอนนี้ เอ่อ ช่องทางในการหาเงินของคุณค่อนข้างดี เออ นะ เงินมัน มันมาแรงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือ เอ่อ ณ ตอนนี้ค่ะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกค่ะว่าตัวคุณนั้นน่ะกำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเอง กำลังกลับมารักตัวเอง กลับมาให้โอกาสตัวเองได้สดใสอีกครั้งแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม บางคนอาจจะสดใสแล้ว บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลัง recover อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูต่อ สิบเหรียญค่ะ อืม นะ ไม่อยากจะเสียเวลาไปให้กับความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ อืม มามาไปไป ความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่มีอนาคตนะคะ คุณมองความสัมพันธ์ในตอนนี้ต้องการคนที่เป็น family ค่ะ อืม นะคะ คนที่มาโอบกอดนะ เอ่อ คนที่เป็นความมั่นคงให้กับคุณอะไรแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็มองในระยะยาวเลยค่ะ จะแต่งงานไม่แต่งงานก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอยากให้ขอแบบ เอ่อ มันดูแล้วแน่นแฟ้นอะ อืม นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ นี่มีไพ่แฮงแมนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะที่ว่าคนเก่าๆยังเข้ามาวุ่นวายอยู่ก็ได้นะ เออ คนเก่าๆยังเข้ามาวุ่นวายให้คุณปวดหัวอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องสะสางกันอยู่นะคะ ก็อาจทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดมาก แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบ เออ กำลัง กำลังที่จะ เออ เปลี่ยนถ่ายเนาะ เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ นะ อันนี้ก็คือ เอ่อ เรื่องราวของคุณนะคะ อืม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า อืม ความรักของคุณเนี่ย ในช่วงเดือนนี้ อ่ะ ประมาณว่า เอ่อ สามเดือนเนี้ย จะมีคนเข้ามาหรือเปล่า เออ <laughs> นานๆทีกวางมาทำไพ่ เอ่อ ของคนโสดเนอะ อ่ะ สามเดือนละกันนะคะ อืม เพื่อที่จะได้ให้เวลาทำความรู้จักหน่อยเนอะ ถ้าเกิดเดือนนึงมันจะดูเร็วไปเนี่ย อ่ะ สามเดือนนะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะ ภายในระยะเวลา สามเดือน อ่ะ สิบไม้นะคะ อืม The Star ค่ะ ว้าว ห้าดาบนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่เอาความรักเลยเนาะ <laughs> Devil ดูเหมือนคุณจะไม่เอาความรักเลยนะคะนะ แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะ นะ ด้วยความที่ไพ่มันขึ้นมามันมีเสน่ห์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตั้งแต่ไพ่เก้าเหรียญละนะ ว่าไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมาบ่งบอกว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาอีกนะ ดังนั้นน่ะ ก็ต้องมีคนเข้ามาอยู่แล้วถูกไหมคะ อืม แต่ว่าคนที่เข้ามาจะไม่ถูกสเปคนี่สิ โอ้ จะไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่ จะไม่เป็นไปตามมุมมองความรักที่ที่กวางได้เปิดไพ่ขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ นะ อืม เอ่อ ดูแล้วอาจจะแบบ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่เหมือนเข้ามาแบบจู่โจมคุณเลยนะคะ คุณอาจจะเจอเขาแบบทันด่วนกระทันหันนะคะ เอ่อ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบรวดเร็ว อืม บางทีตัวคุณอาจจะไม่ชอบในการพัฒนาอย่างรวดเร็วก็ได้ ดูแล้วมันแบบอาจจะฉาบฉวยนะ แล้วแต่ เออ บางคนเนอะ เออ บางคนก็อาจจะชอบแบบ เออ ไปเร็วๆ อะไรอย่างงี้นะคะ อืม เอ่อ แต่ที่กวางดูเนี่ย กวางรู้สึกว่ายังไงก็คิดว่ามีคนเข้ามา อืม มีคนเข้ามาแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจไม่โดนใจ แล้วตัวคุณเนี่ย เออ บางทีอะเผลอๆอะ ไม่มีเวลาให้กับเขาด้วยซ้ำ ไม่มีเวลาทำความรู้จักกับเขา มัวแต่ทำงานค่ะ อืม มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องงาน ไม่ได้อะไรเลย นะคะ อืม อืม อันนี้จะมีความรักไม่มีความรักก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเนาะ อ่ะ กวางขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ อืม ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรนะ อ่ะ ใบแรกค่ะ หนึ่งถ้วย เปิดโอกาสให้ตัวเองเถอะ ไพ่บอกงี้ <laughs> หนึ่งถ้วยคือโอกาสใหม่ๆนะคะ คนนี้อาจจะไม่ใช่ไม่เป็นไร แต่ว่าก็เอาอาจจะเข้ามามีสีสันในชีวิตก็ได้นะคะ เออ เข้ามาเป็นมิตรภาพดีๆก็ได้ เป็น connection ดีๆก็ได้นะคะ อืม นะ ให้รู้สึกว่าเราใจฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราไม่ลืมว่าโลกนี้ยังมีความรักอยู่ เพราะบางคนอาจจะทำงานจนลืมไปแล้วนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ อืม ทีนี้ไพ่แนะนำนะคะ อ่ะ หนึ่งไม้ เลขหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ นะ แล้วก็เด็กถือเหรียญเนี่ยคือการเริ่มต้นนะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำอะค่ะ ก็คือเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เออ มันดีแล้วแหละที่ ที่คุณรู้สึกรักอิสระ หรืออะไรแบบนี้ แต่บางทีอะ เออ เราอะอาจจะแบบอยู่ใน safe zone มากเกินไป เออนะอยู่แบบอยู่ตรงนั้นมากเกินไปเดี๋ยวมันติดแงกนะคะเดี๋ยวพอเวลามีคนเข้ามาจริงๆเราอาจจะคุยกับเขาไม่ค่อยได้ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะนะนะอืมนะ นี่ก็คือคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาคนนี้ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ เอออันเนี้ยเอาเป็นแบบอืมอย่าไปซีเรียสนะอย่าไป take serious นะคะดูไปก่อน เราจะเปิดทั้งหมดสิบใบด้วยกันนะคะ ใบแรกคนคนนี้นะคะอาจจะมีผมหยักโศกค่ะอ่าเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ด้วยนะจ๊ะ ผมหยักโศกนะคะปอนจะเปิดสิบใบเนาะ เอ่อ หน้าผาก กว้างอะไรเงี้ยหน้าผากกว้างค่ะคุณค่ะไม่ใช่แบบถึงขนาดนี้นะคะหน้าผากคือแบบ เออคือกว้างอันเนี้ยอย่างกวางเนี่ยหน้าผากแคบนะคะเออ นะ เอออ่ะ ต่อมาค่ะ อุ๊ยคุณอาจจะสเปคฝรั่งหรือเปล่านะคะ มีตาสีฟ้า เออหรือว่าคนนี้เขาอาจจะชอบใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้าก็ได้นะคะอืมนะ แล้วก็คนคนนี้นะคะผิวดูแล้วผิวบางอะค่ะเออผิวบางผิวเงาดั่งกระจกอะไรอย่างเงี้ย glass skin นะคะ ต่อมานะคะคนนี้เขาอาจจะมีราศีทอรัสนะคะก็คือ พฤษภอ่าพฤษภอืม อุ๊ยเสียงฝนตก ต่อมาค่ะคนนี้นะคะเขาอาจจะมีหนวดมีเครานะคะอันนี้ก็น่าจะสำหรับผู้หญิงเนอะบางคนก็อาจจะสเปค มีหนวดมีเคราอะไรแบบนี้นะคะแต่ของกวางถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายแบบมีหนวดมีเคราก็ ไม่ไม่ชอบนะคะเพราะป๊าป๊ากวางมีมีหนวด <laughs> ดังนั้นพอพอเห็นแบบผู้ชายมีหนวดแล้วนึกถึงพ่อ <laughs> นะคะอืมเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่สเปคเนอะอันนี้ก็เมาส์ให้ฟังนะคะต่อมาค่ะเป็นราศีกันนะคะคนนี้อาจจะเป็นราศีกัน ต่อมานะคะเขาเป็นเอ่ออาจจะเป็นรูปหน้าที่รูปหน้าไข่ก็ได้เออรูปหน้ากลมรูปหน้าไข่ก็ได้นะคะ เอ่อความสูงแบบ average คือเฉลี่ยความสูงแบบอย่างถ้าเกิดผู้หญิงนะ หญิงไทยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าไหม อืมน่าจะหกสิบหกห้ามาเพราะกวางก็ประมาณหกสิบสี่กวางหกสี่หกห้า เออส่วนผู้ชายก็น่าจะประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าไหมคะอืมอืมอันนี้กวางก็ไม่แน่ใจเนาะเออไม่ confirm นะคะ อีกอันนึงนะคะอันสุดท้าย green eye ค่ะเออตาสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่ตาสีเขียวสิเออตาสีเขียวนะอืม อ่ะเดี๋ยวกวางจะขอเปิดไพ่อีกอันนึงนะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะ <laughs> อ่ะมาดูซิว่า อืม คนคนนี้นะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้นี้ทางกายภาพแล้วใช่ไหม อันนี้คือ inner ข้างในนะคะ เออ เขาเป็นคนที่รับอารมณ์ รับอารมณ์ของผู้อื่นได้ ก็เหมือนคุณเลย คุณเป็นคนธาตุน้ำใช่ไหมคะ คุณไปอยู่ข้างๆใครคุณก็สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ เออ คนคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แสดงว่าคุยรู้เรื่อง จูนรู้เรื่องเด้อ ต่อนะคะ อ่ะ คนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนแบบขี้อาย เออ ขี้อายหน่อยๆนะคะ อืม เออ อันนี้ คนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นแบบจูบเก่ง อ่ะ อ่ะ ให้ดูไพ่ จูบเก่งนะคะ เอาอีกอันนึงแล้วกัน ก็สนุกดี <laughs> ขออีกอันนึงแล้วกันนะคะ คนคนนี้เขาจะดูแล้วเป็นคนที่คีปคูลเนาะ จะรักษาภาพลักษณ์ เออ ไม่กระโตกกระตากนะ พยายามทำตัวเท่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกไม่ชอบแนวนี้ก็อาจจะต้องผ่านไปเนาะ อ่ะ เลือกที่เราชอบแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ นานๆมาทำคนโสดทีต้องขออภัยด้วยนะคะ เออ เดี๋ยวจะมาทำเดือนละเดือนละครั้งเนาะ อ่ะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย